พงศ์กลั่นสนอค่ะขอแนะนำให้ค่ะท่าน ด้วยค่ะ
น้องมะนาว
ท่านเป็นประธานนะคะร่วมด้วย รองศาสตราจารย์ดร.ชนินทร์วศรีนนท์ค่ะ
ไม่ คือของวัดเราแม่ดาหรือแม่นาก็ได้
กับคุณพัชนาถวศรีนนท์นะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณแม่กนิตาโกมลรัตน์ท่านไม่ได้มาในวันนี้นะคะ ตัวดิฉันเองค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัฒนาสุวรรณกลางนะคะ ดิฉันขออนุญาตนำเรียน ยอดนะคะจะให้ดร.ชนินพูดท่านก็ พูดนะคะ ก็บอกว่า อาจารย์นั่นแหละพูดนะคะก็ขออนุญาตพูดตามเดิมนะคะ
ได้ยัง
ก็ขอแจ้งยอดที่หนึ่งเลยนะคะสกลราชสกลรัก07นะคะลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะรวมแล้วเป็นเงิน 165,173 บาทค่ะ สาธุค่ะ ยอดที่สองนะคะ เป็นยอดของ คุณแม่คณิตาโกพลรัตน์พลเอกพิบูลพงศ์พันเอกหญิงดร.ชฎารัตน์รันสนอนะคะเป็นยอด